รับบทเป็นอมรค่ะ อมรเป็นแม่ค่ะ แต่ก่อนที่จะมาถึงช่วงชีวิตความเป็นแม่เธอก็ผ่านอะไรมามากมายทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป แล้วก็ทำให้พลัดพรากกับลูกชาย เลยรู้สึกว่าช่วงเวลาประสบการณ์ต่างๆทำให้อมรจากดูเป็นคนที่ไม่ได้เข้มแข็งอะค่ะทำให้สุดท้ายเธอก็เป็นแม่ที่เข้มแข็งมากๆ
ผู้กำกับค่ะ เขาต่างหากค่ะ
ที่เป็นคนทำให้ดิฉันมีชู้ความรู้สึกแรกเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยโอเคมันไม่ได้มีพระเอกนางเอกแต่ทุกคนสำคัญหมดแล้วไม่ว่าเราจะอ่านหรือแสดงเองกี่ครั้งกี่ครั้งเราจะเอาใจช่วยตัวละครไม่เหมือนกันพอเราได้เวิร์กช็อปกับมันเยอะๆค่ะเรารู้สึกมันไม่มีอะไรถูกผิดอย่างชัดเจนในเรื่องนี้เลยทุกคนมีความจริงในชีวิตที่ซับซ้อนมากๆทำให้สุดท้ายแล้วเราเข้าใจความจริงของตัวละครทุกๆตัวอันนี้มันถึงเป็นความรู้สึกว่า เฮ้ยเรื่องนี้มันมีเสน่ห์ตรงนี้นี่เองแอฟเชื่อว่าคนดูจะเอาใจช่วยตัวละครแต่ละตัวแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับมุมมองในชีวิตประสบการณ์ชีวิตหรือว่าความเชื่อของแต่ละคนเลยอะค่ะทำไมถึงไม่ควรพลาดชมแน่นอนเลยค่ะเป็นบทประพันธ์ที่มีคุณค่ามากๆมันจะดีแค่ไหนที่เราจะได้ดูผลงานของนักเขียนที่ได้รับรางวัลโนเบลขนาดนี้แล้วมันเป็นงานคลาสสิกที่ตลอดกาลอย่างที่บอกมันเรื่องความจริงของชีวิตเราดูแล้วก็สะท้อนกลับมาว่าทุกคนสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเรามักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเพื่อให้ชีวิตเราดีที่สุดอันนี้ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเพื่อตัวเราเองจริงๆหรือเพื่อคนที่เรารักแต่ว่าปรัชญาต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆในหนังทั่วๆไปปัจจุบัน
กรุณาอย่ายอมให้คนคนนี้ได้ทำตามแผนของเขาเลย น้องปีศาจ